ไม้สามตีไม่ได้ระยะนะครับ อาจจะเกิดจากการเกร็งเกินไปนะครับ พยายามพยายามจะเกร็งให้มือนะครับนำหน้าหัวไม้มาในลักษณะนี้นะครับ มากเกินไปจะไม่มีการคลายข้อมือเข้ามาที่ลูกนะครับ แบบนี้จะทำให้ตีอาจจะตีโดนดี แต่ว่าระยะลูกจะไปไม่ไกลนะครับ วันนี้ก็จะมีท่าซ้อมง่ายๆนะครับ โดยการจะให้มีการ set up ไปก่อนนะครับ <coughs> เสร็จแล้ว backswing ขึ้นมานะครับ ทีนี้ start downswing นะครับ feeling ของแขนข้อศอกนะครับ และข้อมือนะครับ จะต้องมีการปล่อยลงในลักษณะนี้นะครับ ผมอยากให้บิดตัวค้างเอาไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเปิดตัวลงมาที่ลูกแบบนี้นะครับ ขึ้นมาค้างไว้นะครับ แล้วมีการปล่อยแขนกับปล่อยข้อมือลงนะครับ สบายๆแบบไม่เกร็งนะครับ เราก็จะขึ้นมาปุ๊บ แล้ว feeling ปล่อยลงนะครับ ข้อศอกข้อมือไม่เกร็งนะครับ พยายามให้รู้สึกว่าหัวไม้หนักๆนะครับ อันนี้เราจะฝึกแค่เรื่องของแขนกับข้อมือไปก่อนนะครับ ขึ้นแขนกับมือพยายามไม่เกร็งครับ หัวไม้มีน้ำหนัก ทีนี้เราจะทำพร้อมกับการบิดตัวนะครับ พอขึ้นมาปุ๊บนะครับ เราก็จะหมุนตัวพร้อมกับปล่อยแขนข้อมือลงมาเลยนะครับ เหวี่ยงไปเรื่อยๆนะครับ รู้สึกปล่อยลงด้านข้างอย่างนี้นะครับ เราก็จะไม่ได้ขว้างมาด้านหน้าด้วยนะครับ ขว้างมาด้านหน้าแบบนี้ก็จะเริ่มค่อมลงมานะครับ ขึ้นไปปุ๊บลงด้านข้างนะครับ เสร็จแล้วหมุนตัวในลักษณะนี้นะครับ โอเค